BrandInside Podcast. It's what you're listening to.
GM เขย่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Auto Inside นะครับ ผม วี ครับ ในเว็บชื่อตั้งสิริครับ
สวัสดีครับผมเมธครับในเว็บชื่อเมธเมธครับ
โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Auto Inside อีกหนึ่งครั้งนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่วี
ก็สบายดีครับ
<laughs> เอ้ยเห็นล่าสุดมี Auto Insight มีไปขับรถจริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเคารพจริงๆด้วย ไม่ใช่โมเดล
เอ้ยก็โอ้โหมีรถโมเดลไหนขับได้แล้วก็หมายถึงว่าเป็นรถยนต์ที่เขาชวนเราไป test ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปขับรถอะไรมาครับ
เฮ้ยครับนิสสันคิกส์มาครับ
อ่านิสสันเตะ
ครับ Kick Ass
ฮะ
<laughs>
<laughs> เป็นเป็นไงเดี๋ยวรอดูติดตาม
ใช่ครับเดี๋ยว
น่าจะอาจจะปล่อยไปแล้วด้วย
ครับ ประมาณนั้นครับ
ก็ถ้าเกิดแบรนด์รถยนต์ไหนอยากให้เราไปขับรถยนต์ test แบบกวนๆหน่อยมาดกวนๆหน่อยนี่
ครับ ไม่ไม่กลัวหรอกแหม
เฮ้ยผมว่ากวน
โอ้
<laughs> คือคล้ายๆกับว่าผมจะ test รถนะเนี่ยมีคลิปมาให้ดูด้วยคุณอยากดูก็ดูแล้วกัน
ครับ
ถ้าคุณไม่อยากดูก็ดูเหอะดูไปเหอะ
ครับ
เราเราทำเป็นคลิปจริงๆก็คือตั้งใจทำแต่เป็นสไตล์ของ Auto Insight นี่
อ๋อครับครับครับ ได้ครับ
ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยถ้าไม่ดียังไงก็ติชมมาได้ครับ
คอมคอมเมนต์ได้
แต่
ครับ
ติแรงๆก็เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ
ติแรงๆเดี๋ยวจะน้อยใจ
<laughs> ไม่ใช่ดิ <laughs> นี่ทำไมคุณรู้ทันตลอดเลย
<laughs> อ่ะเรากลับเข้าเรื่องกันวันนี้เรื่องของอะไร GM
ใช่ครับ GM ไม่ใช่ เอ็ม จี นะ
เอ็ม จี นี่มันเอ่อ Morris Garage
ครับ
ไม่ใช่
มอริสการาถูกแล้วครับ
ไม่หมายถึงว่าเราไม่ได้พูดถึง เอ็ม จี
อ๋อครับครับ
เราพูดถึง GM
ครับ
GM นี่มีรถอะไรบ้างครับ
โอ้ยเยอะเลยนะครับเชฟโรเลตบิวอิกคาดิแลกประมาณนี้
ซึ่งคนนี้เขาจะพูดถึง
ตลาดจีน
แต่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะไปเขย่าตลาดจีน
ใช่ครับ ครับ
เรื่องนี้เป็นเป็นยังไงอ่ะพี่วีว่ามาเลยครับ
เรื่องนี้ต้องเท้าความมันก่อนว่าตอนเนี้ย GM ในตลาดจีนเนี่ยค่อนข้างแย่ เหมือนยอดขายไม่ค่อยไม่ค่อยเดินนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดรถยนต์ไฟฟ้า เอ้ยตลาดรถยนต์ปกตินะครับในจีนเนี่ยถูกครองด้วยแบรนด์รถยนต์ท้องถิ่นแทบจะเบ็ดเสร็จเลย ไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี Great Wall Motor หรือว่าจะเป็น Geely เอง
เอ้ยหมายถึงว่าตลาดรถยนต์ในจีนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปหรือเครื่องยนต์ไฟฟ้าจริงๆมันก็โดนครองโดยแบรนด์จีนอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
คนแบบคนจีนซื้อของจีน
อ้าวแน่นอน
ใช้รถจีน
ครับ เหมือนทรัมป์ไงไอ้อะไรนะครับนโยบายล่าสุด ซื้อของอเมริกันจ้างคนอเมริกัน
อืม
สุดยอดโคตรตรงเลย
เออก็ก็ก็ดีไง
<laughs> โคตรตรงเลย
ก็เหมือนของไทยไง
ครับ
คนไทยเที่ยวของเที่ยวไทยใช้ของไทยอะไรสักอย่างอ่ะก็ช่วยช่วยช่วยกัน
อ่านั่นแหละ ครับ
อันนี้คือไงพอจีนเขาก็บอกว่ามีนโยบายนี้เหมือนกัน
อ่าก็ไกลๆครับ
ตกลงแล้วรถยนต์ยี่ห้ออื่นก็เลย
ค่อนข้างไม่ค่อยมีบทบาทครับถึงแม้ GM เขาจะไป partner กับอ่าผู้เล่นท้องถิ่นนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถแทรกเข้าไปในตลาดได้สักทีเดียว ทำให้ยอดขายก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อย
ก็ได้จะพูดได้ว่าเขาเรียกอะไรชาตินิยมเงี้ยเหรอเป็นไปได้ไหม
ๆกึ่งกึ่ง
หรือว่าคุณภาพมัน ยังไง
อาจจะเรื่องถ้าตัดเรื่องชาตินิยมไปนะครับอาจจะเป็นเรื่องแบบ สมรรถนะกับเรื่อง branding หรือว่าอะไรมั้งแบบชาวจีนยังเชื่อมั่นในสามแบรนด์ใหญ่นั้นอยู่มากกว่า
อืม
ก็ว่าไป
แต่ว่าถ้าไม่นับสามแบรนด์นี้จริงๆแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยของจีนก็มีอีกเป็น
ก็มีอีกมากมายก่ายกอง
มีเป็นสามสิบสี่สิบแบรนด์
ใช่ครับอ่ามามามาแล้วยังไงต่อตอนนี้เขาขายไม่ค่อยดีใช่ไหมครับแต่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี้ย
อ่ะแล้วยังไง
ทาง GM เนี่ยเขาได้เปิดตัว ตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า ฮ่องกวง
เนี่ย
ต้องต้องตั้งต้องตั้งใจนิดนึงคือคือเมื่อกี้แบบแบบฮึบอะฮึบอะเข้าใจคำว่าฮึบอะครับ
<laughs> ใช่
ฮึบอะ
คือ ออกตัวนิดนึงว่าถ้าเราอ่านผิดแล้วมีคุณผู้ฟังที่รู้ชื่อที่ถูกต้องก็
เออ ครับ
คอมเมนต์บอกเราหน่อย อันนี้เราอ่านตามการอ่านออกเสียงแบบฝรั่งอ่ะแบบภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ ครับ
อ่ะขออีกที นี่คือยี่ห้อ GM นะ
นี่คือยี่ห้อ GM ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อ
รุ่น
GM สิคุณหมายถึงว่า GM เนี่ยได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นHongguangMiniEV
อ๋อ
ทำตลาดภายใต้แบรนด์ วู่หลิง
<laughs>
คือไอ้ไอ้เนี่ยผมต้องเท้าความก่อนว่าไอ้สามไอ้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเนี้ยมันเกิดจากการร่วมมือระหว่าง GM เอส เอ ไอ ซี ที่เป็นผู้เล่นท้องถิ่นนะครับแล้วก็วู่หลิงที่เป็นแบรนด์รถยนต์ท้องถิ่น
ครับ อ๋อมีสามปาร์ตี้
ใช่ เพื่อจะพัฒนาไอ้รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเนี้ยขึ้นมา ไอ้ฮ่องกวงเนี่ยมัน HongguangMiniEV เนี่ยมันดียังไงแล้วมันน่าสนใจยังไง
เดี๋ยวก่อนนะคือสามแบรนด์เขารวมกันแล้วเขาเลือกใช้แบรนด์วู่หลิง
ใช่
เป็นเป็นตัวทำตลาด
ครับ
ก็จะเป็นวู่หลิงฮ่องกวงมินิ EV
เออ น่าแน่นอนถูกต้องเลย
ครับ อ่ะ เราไปดูตัวฮ่องกวงมินิ EV นิดนึงว่าเป็นยังไงครับ
โอเคครับไอ้ที่เราต้องมาพูดกันว่า GM เนี่ยเขาเขย่าตลาดยังไงใช่ไหมครับไอ้ฮ่องกวงมินิ EV เนี่ยราคามันถูกมาก ราคาแค่ หนึ่งจุดห้า แสนบาทเท่านั้นเองห้าสิบแปดอ่ะโอเคคิดว่าตีกลมๆว่า แสนหกก็ได้อ่ะ
อ่าหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
อืม
บาทใช่ไหมเป็นเป็นเงินบาท
บาทบาทบาทผมผมคิดเป็นแปลงหยวนเป็นบาทให้ละ จะได้เข้าใจง่ายๆก็ถูกเลยครับถูกมากเลย
เฮ้ย มันถูกจังอ่ะ
แต่โอเคความถูกเนี่ยมันก็มาพร้อมกับขนาดที่มันค่อนข้างเล็กหน่อยเพราะมันตามชื่อเลยมินิ EV
เป็นคันเล็กๆ
ใช่ครับ
ถ้าให้จินตนาการมันเล็กแค่ไหน
น่าจะประมาณ เคยเคยรู้เห็นรถสมาร์ทไหมครับของเบนซ์อ่ะ
อืม
อ่า Smart หรือว่าจริงๆมันต้องเล็กกว่า Fiat ห้าร้อยด้วยนะ
อ่า
อ่า
ที่ที่ดูรูปพี่วีเรานั่งดูกันเนี่ย
ใช่หรือว่าจะเป็น
มันจะออกแนว Honda Honda Brio
อ่า บี โอ หรือจะเป็นบี
หรือหรือ Honda Amaze คือมันจะออกทรงอย่างนั้นใช่ไหมแบบดูดูอ้วนๆสั้นๆสูงๆนิดนึง
โอก็ได้ ครับ ใช่ครับ อืมใช่
น่ารักน่ารัก
ครับน่ารักน่ารักหน่อยมันจะเป็นรถยนต์สองประตูครับแต่นั่งได้สี่ที่นั่งนะ
แน่นไหม
ก็จะแน่นๆหน่อย
ถ้านั่งสี่คนเนี่ย
ก็จะเหนื่อยอ่ะ
<laughs> คนนั่งข้างหลังเนี่ยแนะนำให้เป็นเด็ก
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่น่าจะ
ครับหรือถ้า
ถ้าสูงสักร้อยเจ็ดสิบขึ้นเนี่ยโอ้ยยัด
ก็ก็จะเหนื่อยเลย
ยัดไม่ไหวอ่ะเออเหนื่อยนิดนึง
หรือว่าถ้าจะทุกของเนี่ยก็ต้องพับเบาะหลังไปเลยเพราะว่ามันใส่ของลำบาก
ก็คือเป็นนั่งสองคนกับข้างหลังก็คือเป็นแคปอะ
ถ้าของดิคุณจะเรียกแคปเลยเหรอเอาเป็นที่กระโปรงหลังก็ได้
ไม่ไม่ ไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าเรนจินตนาการมันเหมือนกับข้างหน้านั่งสองคนแล้วอ่ะ
ครับ
ไอ้ข้างหลังที่เคยเป็นที่คนนั่งอ่ะ
ครับ
มันเหมือนเป็นแคปในกระบะมีแคปอ่ะ
อ่าก็ได้ผมยอม
ประมาณนั้นอ่ะ
ประมาณนั้นครับ
อืม
ด้วยราคาที่มันถูกแล้วก็ขนาดที่มันกำลังดีกับการใช้ในเมืองนะครับทำให้ในเดือนสิงหาคมเนี่ยไอยอดขายของ
ครับ
HongguangMiniEV เนี่ยมันแซงหน้าโมเดลสามของ Tesla ไปเลยนะครับ
ครับ
คือเทียบกันในกลุ่มรถรถยนต์ไฟฟ้าด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็น segment ไหนขนาดเท่าไหร่นะ
ขอให้เป็นไฟฟ้า
ขอให้เป็นไฟฟ้าก็คือ HongguangMiniEV เนี่ยเป็นยอดขายเบอร์หนึ่งเลยในเดือนสิงหาคม
กี่คัน
สามหมื่น
อ่าเอ้ยฟังดูเยอะดีสามหมื่นคันแต่มันไปเทียบกันได้เหรอ
ครับ คือถ้า
ฮ่องกวงเนี่ยรถจิ๋วจิ๋วอ่ะ
ครับ
แล้วราคาแสนห้ากับเทสลาโมเดลสามที่เป็นแบบ
สี่ประตูซีดาน
โมเดล เออมันเทียบกันได้เหรอ
คือถ้าความเป็นไฟฟ้าก็ก็คงสีเสมอกันมั้งแต่ถ้าเป็นเรื่องขนาดก็คงไม่ได้อยู่แล้วครับ
เอออ่ะอ่าโอเคอ่ะถ้าเกิดก็ลองเทียบกันดูก่อน
ครับ
ก็เลยเป็นที่หนึ่ง
ใช่เป็นที่หนึ่งเลยคือเรียกว่าขายดีมากแล้วก็ GM ก็คง happy สุดๆเพราะว่าไอ้รุ่นเนี้ยมาช่วยทำให้ยอดขายเขาเริ่มฟื้นมาล่างแล้ว
ครับ
เขาอาจจะเริ่มจับทางได้ว่าเอ้ยไอ้รถไฟฟ้าขนาดที่มันเล็กๆขนาดเนี้ยมันก็ยังขายได้นี่หว่าไม่ต้องไปทำแบบตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
ประมาณนั้นครับ
นี้สเปคเป็นยังไงครับ
สเปคนะครับถ้าให้เจาะดูก็คือตัวห้องขวงเนี่ยผมเรียกห้องขวงแล้วกันสั้นๆหน่อยมันจะขนาดผมพูดเป็นเมตรนะครับ
ครับ
ก็จะยาวเนี่ยสามเมตร
ยาวสามเมตรนี่อ่ะ
อืมกว้างเมตรห้าสิบ
โอ้โหมันเล็กดีนะ <laughs> เออเออเล็กเล็กกระทัดรัดดี
อ่าแล้วก็สูงเมตรหกสิบ
อืม โอ้โหเออขนาดแบบ
จิ๋วอ่ะ
กำลังเออรถรถรถคันเล็กจริง
<laughs> กำลังจิ๋วเลยอ่ะกำลังกำลังเข้าจอดแบบง่ายๆเลย
เออ โอ้ยนี่มากรุงเทพนี่สบายนะ
ใช่ครับ
คือจอดข้างทางนี่คือฟื้บเข้าแล้วจบเลยอ่ะ
อืม ยังไงก็แปะได้คุณไม่ต้องกลัวเลย
ใช่
ไม่ต้องกลัวแบบไปแบบไถเหมือนในคลิปล่าสุดที่แบบโอ้โหรถกระบะที่กว่าจะถอยเข้าซองได้ทีนี่กินไปไม่รู้กี่คันแล้วอ่ะ
ใช่เออมันไม่ต้องกลัวเลยนะแปะแล้วจบเลยอ่ะ
ครับส่วนเรื่องสมรรถนะนะครับก็ไอ้ห้องกวงเนี่ยมียี่สิบเจ็ดแรงม้าโอเคมันอาจจะไม่ได้เยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้น ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห ถ้าเอาเอาจริงๆนี่คือสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นแปลว่าถ้าเกิดขับปกติไม่ไปฝืนมันมากเนี่ยก็น่าจะสักหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม ครับ
จริงๆมันขับในกรุงเทพได้นะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยรถติดไง
ได้ได้ อืม
คุณเหยียบยังไม่เกินห้าสิบเลยอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นอ่ะมาว่ากันอีกนิดนึงเป็นเรื่องระยะทางฮะในการขับขี่หลังชาร์จเต็ม
อืม
หลังชาร์จเต็มเนี่ยไอ HongguangMiniEV เนี่ยจะขับได้ประมาณสองร้อยกิโลเมตร
โอ้สบาย
อืม
คืออยู่กรุงเทพนี่สบายเลยชาร์จชาร์จตอนกลางคืน
ครับ
กลางวัน ขี่ในเมืองขับในเมืองเนี่ย ยังไงก็ไม่ถึงสองร้อยอ่ะ
เต็มที่ผมให้สุดๆเลยนะ วันละแปดสิบกิโล
ผมให้ร้อยหนึ่งเลย
ให้ร้อยหนึ่งก็ได้
เออให้ร้อยเลย
โอ้โหออฟฟิศจากบ้านคุณนี่ห้าสิบโลเลยเหรอ
ไม่ผมวนเล่นกาญจนาภิเษกไง
อ๋อ
วนรอบเลยอ่ะ
แบบรอบหนึ่ง สักรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยเข้าออฟฟิศ
ใช่
โอ้โหสุดยอด
ยังไงก็เหลือ
เหมือนแบบไปซ้อมขับอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับแบบได้รถมาใหม่ได้รถมาใหม่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ่ะแล้วไงแล้วไงแล้วไงคือเอ้ยไม่แต่ผมเห็นด้วยจริงๆนะว่าถ้ามาไทยนี่เหมาะเลย
<laughs> ครับครับ
เพราะอย่าลืมว่ารู้สึกว่าญี่ปุ่นเอ้ยจีนกับไทยเนี่ยมันจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างกันอยู่ทางการค้า
อ่าใช่นำเข้าฟรี
ไม่โดนภาษี
ไม่โดนภาษี
นี่ถ้ามาไทยนี่แสนห้าแสนหกเนี่ย
สบายเลยนะ
รถยนต์ไฟฟ้าบ้านเรากระจายอ่ะ
อืมแต่ต้องให้บอกให้เขาว่าเปลี่ยนเปลี่ยนข้างพวงมาลัยก่อน
เอ้ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางเนี่ยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ มันนั่งได้สี่คนมันก็ต้องอยู่อีกข้างดิ
<laughs> อ๋อ โอเค ล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ขอโทษขอโทษ
อันนี้ได้อันนี้ได้
อ่าโอเคคือเขาก็ผลิตมาให้มันอยู่ข้างขวา
ครับครับ
เอ้ยเหมาะเลยอ่ะแล้วยังไงต่อครับ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวว่า อีกนิดนึงไอ้พอขายดีอย่างนี้ใช่ไหมเขานักวิเคราะห์ก็เริ่มมองว่าเอ้ย แล้วไอ้รถ รถไฟฟ้าคันเล็กๆแบบเนี้ยหรือถ้าพูดอย่างเป็นทางการว่ารถขนาดประมาณเนี้ยมันจะเรียกว่า micro car
อืมก็เข้าใจได้
ครับเล็กมากอ่ะ มันน่าจะเข้าไปกินตลาดตัว แอล เอส อี วี หรือว่าชื่อเต็มๆของมันคือ Low Speed Electric Vehicle นั่นก็คือพวกรถรถยนต์ไฟฟ้าเอาใหม่ พวกยานยนต์ไฟฟ้า ที่ขับได้ช้าๆครับเช่นไม่ว่าเป็นสี่ล้อสามล้อหรือสองล้อก็ตามนะครับอะไรก็ได้ที่มันขับได้ช้า
เขาวัดความช้าๆจากเท่าไหร่ แบบยังไงเหมือนรถกอล์ฟเนี่ยเหรอ
ๆใช่ครับเป็นประมาณรถกอล์ฟหรือว่าเป็นเรียกว่ารถป๊อกรถป๊อปที่เป็นสกูตเตอร์เล็กๆอ่ะ
เออ คือเหมือนกับอาจจะขับด้วยความเร็วที่มันสูงสุดไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ประมาณเอาเหมือนกับว่าเอารถกอล์ฟ
ครับ เออเอาไว้ง่ายคือรถไฟฟ้าขนาดก็ได้ที่ขับออกถนนใหญ่แล้วมันชีวิตลำบากอ่ะ
ออกถนนใหญ่แล้วรู้สึกไม่มั่นคง
เออนั่นแหละ
อาจจะตายได้
ครับซึ่งไอ้รถพวกเนี้ยมันส่วนใหญ่เขาจะถูกใช้งานในกลุ่มผู้สูงอายุ
หึ
อืม
ให้ให้คนแก่ขับเนี่ยเหรอครับ
ใช่ให้คนแก่กลับไปแบบ เดินทางระยะสั้นๆไปเที่ยวสวนสาธารณะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อขับในหมู่บ้าน
เออขับไปหมู่บ้านอะไรก็ว่าไป
อืมอืมอืม
ประมาณนั้น ซึ่งพอไอ้รถยนต์ไฟฟ้าจริงๆอ่ะ อย่างไอ้ฮ่องกวงเนี่ยมันถูกขนาดเนี้ยมันก็น่าจะเข้ามากินตลาดนี้ได้ไปเลยโดยที่จีนนะครับตลาดเนี้ยขายกันสี่สิบห้าล้านคันเลยนะในปีสองห้าหกหนึ่ง
หมายถึงต้องบอกว่าตลาด แอล เอส อีวีไอ้รถยนต์ไฟฟ้าไม่เออก็คือยานยนต์ไฟฟ้าที่ขับช้าๆเนี่ย
EV ใช่ครับ วิ่งช้าๆเนี่ย อ่า
ต่อคันต่อปีต่อปี
ครับ
สี่สิบห้าล้านคัน
ใช่
มันเกือบเท่าจำนวนประชากรไทยแล้ว
ใช่คือขายเยอะมากแสดงว่าที่จีนเขาคงใช้กันเยอะจริงๆครับ แล้ว
ใช้ขับไปจ่ายตลาด
ใช่แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันก็น่าจะเข้ามาทดแทนอย่างชัดเจน
ครับ
ประมาณนั้นโอเคจบที่จีนเรามามองที่ไทยบ้างแล้วที่ไทยมีไอตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันเล็กๆแบบนี้ไหม
เป็นไปได้ไหมฮ่องกงจะมาไทย
โอ้ยอันนี้บอกไม่ได้ GM เขาเพิ่งขายโรงงานให้ Great Wall ไปเอง
อืม
อืม
นี่ไงอ๋อมันเก็ตเออว่ะในในไทยเพิ่งขายไป <laughs> แล้วเกรทวอลจะทำไหมไม่อันนี้ก็ไปจับมือกับวู่หลิงอีก
<laughs> เออจับมือกับ เอส เอ ไอ ซี ก็คือ เอ็ม จี
อืม อื้อหือปวดหัวเลย
อ่า
นั้นมาไทยหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ในไทยมีไหมครับ
ครับ ในไทยก็มีเท่าที่เห็นนะครับมันก็คือยี่ห้อโฟมอ่ะ F O M M
ฮะไม่ อ๋อได้ยินโฟมนึกว่า เอฟ โอ เอ เอ็ม นึกว่าแบบรถโฟม
ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ฮะ
เออนั่นแหละคือคันมันก็ขนาดเล็กๆเหมือนกันแล้วก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กคล้ายๆกันด้วย ครับนั่งได้สี่คนเหมือนกันมีสองประตูเหมือนกันอีกประมาณนั้นครับ
คือถ้าเกิด
และแต่ราคานี่โหดอยู่นะ
เท่าไหร่ครับ
ตอนคือตอนนี้คือปรับราคาลงมานะประมาณห้าแสน
โหราคาก็หนักหนา
ฉีกอะฉีก
เออนิดนึง
ฉีกเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทำในไทยป่ะ
เรียก อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเกิดอยากอยากได้ราคาถูกต้องไปทำที่จีน
อืมเป็นเป็นไปได้ครับเป็นไปได้
และนำเข้ามาเพราะจะไม่ได้ไม่โดนภาษี
นั่นแหละแต่โฟมเนี่ยถ้าดูในรูปแล้วเนี่ยเปรียบเทียบกันเหมือนมันขนาดจะเล็กกว่าวูอ่าตัวHongguangMiniEV นิดนึงนะครับ
อืม
ประมาณนั้น
ครับผม
ส่วนอนาคตในตลาดไทยจะเป็นยังไงบ้างไอตัว รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กๆอย่างเงี้ยจะเข้ามามากหรือเปล่าแล้วก็มันน่าจะมา dominate ตลาดเลยไหมในระดับโลก
อืม ครับ
ส่วนตัวผมมองว่า ตลาดไทยก่อนนะครับ มันน่าจะยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะว่าคือเข้ามาไงถ้าไม่ได้แบบนำเข้ามาแบบถูกๆหรือว่าผลิตในไทยแล้วแบบราคากดราคาลงมาได้เยอะมาก มันก็คงขายต้องขายแพงอยู่ดีซึ่งมันก็จูงใจผู้บริโภคไม่ได้ครับ
ผมว่าต้องเปลี่ยน mindset คนไทยใหม่
อือฮึ
คนไทยจะชอบรถยนต์คันใหญ่ๆ
ครับ
มันเป็นมันเป็นมาตั้งแต่อดีต
ครับ
ยังไงขอเหมือนกับขอซื้อเผื่อใช่ป่ะ
ครับ
ต้องถามว่าออกต่างจังหวัดได้ไหม ไปไกลๆได้ไหม
ครับ
แต่ถามว่าปีหนึ่งออกกี่ครั้ง
ให้เต็มที่เลยนะสิบสองครั้งอ่ะ
โอ้นี่เดือนละครั้งเลยนะยังไม่มีเลยอ่ะ
อ่า
<laughs>
<laughs>
เอาปีนี้ทั้งปีเนี่ยขนาดติดโควิดนะ
ครับ
ว่างๆกันเลยเนี่ยหลายคน work from home หลายคนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ยังไม่ได้ไปไหนอ่ะโอเคปีนี้อาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าติดโควิดมากกว่าเอาจริงๆแต่ทุกๆปีที่ผ่านมาตัวผมเองเนี่ยก็ออกสักปีละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สามครั้งอะ
ให้หกครั้งเลยอ่ะ
โอ้นี่เดือนเว้นเดือนนะ
ครึ่งปีเออเดี๋ยวไม่เดือนเดี๋ยวไม่เดือน
ไม่มีอะ แต่สุดท้ายไม่เป็นไรเราซื้อเผื่อใช่ไหม
ครับ ซื้อเผื่อสบายใจกว่า
ใช่ ดีกว่าซื้อแล้วมันไม่มีไง
อ่าต้องไม่เช่าอีกเสียดายตังค์ใช่ไหม
เออ
เออนะ
อันนี้ก็เลยต้องแบบต้องเปลี่ยน mindset คนไทยก่อน ไม่งั้นจะซื้อรถเล็กๆไหม หรืออาจจะเป็นรถคันที่สอง
ครับ
ก็น่าสนใจ แต่ผมว่าจะสำเร็จได้ราคา
ครับ
ถ้าได้แสนห้าแสนหก
แบบที่จีนใช่ไหม
เออ
ก็น่าจะจูงใจแบบพอสมควรเลย
บางคนมีรถคันหนึ่งอยู่แล้วที่เป็นรถยนต์สันดาป
อืม
เฮ้ย มีแสนห้าแสนหกมาสนใจปะ
อืมก็น่าเป็นตัวเลือก
ซื้อ เออ ซื้อแล้วเป็นรถทำงานในเมืองอ่ะ
ครับ
ไม่เสียน้ำมันเลยนะ โอเคนะ
ครับประมาณนั้น
แล้วในเมืองนอกอะครับ
ส่วนในเมืองนอกมองว่าไอ้รถยนต์ขนาดเล็กเนี้ยมันจะมา dominate ตลาดเลยหรือเปล่าผมมองว่าน่าจะยากครับเหมือนกันเพราะว่า ยังไงก็ตามมันก็ควรจะเป็นซีดานสี่ประตูหรือว่า เอส ยู วี คันเล็กมากกว่าอะไรเงี้ยที่จะจูงใจคือเขาคงไม่มาขับคันเล็กอะไรเงี้ยคือก็เหมือนอย่างที่พี่เมธบอกตอนแรกว่าไอ้คันเนี้ยไอ้วูไอ้ ฮ่องกวงเนี่ยมันน่าจะเป็นรถคันคันที่สองมากกว่าไม่น่าใช่คันแรกหรอกครับ
ห้อง อืม อาจจะเป็นคันที่สองหรือคันที่สามที่เอาไว้ใช้เพื่ออะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
อืม
ประมาณนั้น
เอ่อ
โอเค นี่ก็คือเราก็จบกันไปแล้วครับว่าไอตัว HongguangMiniEV แล้วก็ GM เนี่ยจะเข้ามาเขย่าตลาดในจีนยังไงบ้าง
ครับ
เห็นพี่เมธมีอะไรจะขายไหมครับ
โอ้โหอ่ะ ขออนุญาตครับคุณผู้ฟัง เราขอขายของกันสั้นๆ นิดเดียว ก็คือต้นเดือนพฤศจิกายนนี้วันที่สอง วัน วันจันทร์ที่สองพฤศจิกายน สองห้าหกสาม เราจัดงาน BrandInside Forum สองพันยี่สิบ New Workforce พูดง่ายๆก็คือ เรา อยู่ในวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไป มีเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยน
ครับ
มีโควิดเข้ามาเปลี่ยน การทำงานมันเปลี่ยนเนี่ย เอ้ย มาดูกันดี มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละองค์กรแต่ละ เอช อาร์ ของแต่ละที่อ่ะ เขามีความเปลี่ยนแปลงยังไง หรือตัวเราเองต้องพัฒนาตัวเองยังไง เพื่อให้มันอยู่รอดให้ได้ ไม่โดนหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่
ครับ
ก็เลยอยากชวนมางานกันครับ ก็จัดที่สามย่านมิตรทาวน์ ที่ เอ่อ แถวแถว
สามย่าน นั่นแหละตามชื่อตามชื่อ
สามย่านใช่ สามย่านเลย นั่งรถไฟฟ้ามาได้
ครับ
ก็ใครสนใจก็ กดเข้าไปดูที่เพจเราได้ มันมีช่องทางซื้อบัตรอยู่ราคาไม่แพง แต่ว่าใครฟังพอดแคสต์ตอนนี้ inbox มาที่เพจของเรา มีราคาพิเศษให้ และมีโค้ดราคาพิเศษให้ อันนี้บอกเป็นพิเศษเลย ใครฟังเนี่ยจะรู้เลย
ครับ
ก็ฝากไว้ครับ สำหรับ BrandInside Forum สองพันยี่สิบ New Workforce วันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายนนี้ครับ
ได้ครับ โอเคครับงั้นนี้วันนี้ Auto Inside ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BrandInside Podcast. It's what you're listening to.